สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสาวน้อย คือเก่าเนาะอยู่สองสาวน้อยทีมงานอินดี้x9พี่น้อง มือนี่สาวน้อยกับมาหน้าคือเก่ามาตอนเช้าๆเนาะบรรยากาศตอนนี้ก็เช้าๆพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปเกลือปลาเนาะนี่สนะเอาหัวอาหารมาเด้สิบ่ได้ถ่ายหยังหลายมื้อนี้สิถ่ายแต่เกลือปลาอย่างเดียวพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งมา พาพี่น้องมาเกลือปลามาเบิ่งมันได้ยินเสียงค่ะพี่น้องค่ะสังเกตเบิ่งเด้อ ถ่ายงามๆเลยถ่ายแบบ งาม สังเกตเบิ่งพี่น้องอันนั้น เวลามันได้ยินเสียงเฮาอะเนาะคันเฮาบ่ทันได้เกลือมันหา มาพี่
ติงยำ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 มันติง
เออ คันเฮาบ่ทันได้เกลือมันหามันได้ยินเสียงเฮามานี่พี่น้องมันก็สิแบบ ตำใบบัวตำอันนี้ไปแล้วผู้ๆมันไปถ่ายอยู่พุ่นพี่น้อง
โอ้มันไปถ่ายอยู่
ไปถ่ายอยู่หานพุ่น อันนี้สิเป็นพวกบักพริกเฮา
หมกพริกก็เป็นหมกพริกอยู่อ่ะ
ใหญ่ละ นี่เด้อพี่น้อง บ่แม่นพริกหยวกพริกหวาน
พริกบ้านเบื่อย
พริกหวานมันกำลังเป็นดอก
มากใหญ่เลย
มากใหญ่เลย ไปได้มาพอตะปอนมาพุ่นพี่น้องมัน
จังมา
มา เห็นบ่สังเกตเบิ่ง
เจ้าหาว่าถ้าปอนมาแต่เช้าก็บ่มาหมดไผให้
ทำไมบ่แจ้งกันยังเขาเลย
อู้เดือมดิ
โอ้ยพอเราหัวหายมาสิ กรึบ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 
อู้นะ
เสียงอยู่บ่ย่างไป
อู้เดือมตา
เดือมบ่มันเดือมบ่ มันแจ้ง
บ่แดดมันทางตามอย่างนี้
มันแจ้งอยู่บ่
มันบ่เห็นหนามสับเลย
บ่เห็นบ่ บ่เห็นมึงลองไปยืนมึงยังมากูลองโฟกัสกล้อง
มันเดือม มันเดือม พี่หนามันตกกับแต่นี่เทแหละอยู่
มึงก็มายืนมุมนี้นี่ดิ เดี๋ยวสิลองโฟกัสกล้องแม่บักชุกมันบอก
พ่อใหญ่มันใช้อันนั้น สิด้านสิเมื่อด้านก็มาเกลือพ่อใหญ่มากพ่อใหญ่มากพ่อใหญ่ก็มาเกลือ
นี่ดิแกงอยู่ได้เอ้ามาถือกล่อง
เขาก็เตี้ย
ระวังมันกล่องตกลงน้องเด้อ สีเกลือปลา ถือดีๆอย่าสิให้กล่องมันนั่นเด้อถือนิ่งๆเห็นดิเพราะว่ากูใช้กล่อง เฮาสิมาเกลือปลาพี่น้องแต่ก่อนเฮาสิเกลือคุหน่อยๆหนึ่ง บาดนี้ก็มันเริ่มใหญ่ก็เริ่มเกลือหลายขึ้น
โอ้
พี่น้องถ่ายแบบถ่ายที่ถ่ายไม่เห็นปลา
เออ โอ้ยมันกินยำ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 บ่มากินมันดอก <laughs> ลาปลากินหัวอาหารอะไรปลามันกินหัวอาหารงำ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  <laughs> ถั่ว
เบิดเลย
บ่ได้อิ่มนะ
บ่อิ่มเนาะคือสิเทื่อละเครื่องสอบก็บ่อิ่ม
อืม <laughs>
พอก่อนพี่น้องเฮาสิเอาเฮ็ดดีๆ
เอาบ่โทษ
เดี๋ยวเฮาสิไปอันนั้น ไปล้างคอกหมูเนาะ เฮาสิไปล้างคอกหมูไปเกลือหมูเฮาต่อพี่น้อง ปลาก็ ถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้เลยเนาะ ไปลอย พี่น้องแล้วตอนนี้เฮาเกลือปลาแล้วเฮาก็สิมาล้างคอกหมูเนาะมาล้างคอกหมูต่อพี่น้อง มาล้างคอกหมูมาเกลือหมูเนาะ กิจวัตรประจำวันเฮาก็คือจังซั่นนะพี่น้องเนาะเกลือปลาอันที่จริงก็ยังบ่ทันได้แล้วเวียกอันนี้พี่น้องยังหดบักหมูหดบักแตงอีกเนาะ ตัวไหน เฮาต้องล้างมันทุกมื้อพี่น้องล้างทุกเช้าทุกแลงเนาะหรือว่าอยากล้างตอนไหนก็ได้ที่มันแบบว่า คันมันมีขี้เนาะมันพี่น้องมันมีขี้ของมันเปื้อนเฮาก็ต้องล้างมัน มื้อนึงคันดูก็3เทื่อได้คันบ่ดูก็เช้าแลง คือว่าก็ใหญ่ไว้อยู่เนาะพี่น้องหมูเฮาก็ได้ อีพอจะระเบิดหัวอาหารจักสอบเลย
สิหักไปเอื้อ มันจิต
เฮ็ดดีๆถือดีๆที่เลย
เขาเตี้ยมันจิตอยู่
พักกินสิหาพี่น้องพักกินลิ้นขี้หมู เอ้ยมันเนี่ย เอ้ยหมูมันเนี่ย
เอิ้นบ่ได้กูสิหักยังวะ ว่าปากว่าอะไรกูสิหัก
เขาล้างขอบเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเขาจังสิเกลือนะ ทำความสะอาดเห็นไหม
เต็มเบิดหัวเบิดหางขนาดเพิ่น
เขาได้3 เดือนพี่น้องประมาณได้3 เดือนเขาจังสิปล่อยออกเนาะค่ะทุกคนเนาะ3 เดือนแต่ว่า ทำประมาณ70 โลพี่น้อง เขาจังสิปล่อยออกตอนนี้ก็จะอยู่หมอง40 โลเนาะค่ะทุกคนเนาะ เดือนปลายได้40 โลคันเขาสิเลี้ยงให้มันได้60-70 โลพุ่นน่ะพี่น้อง พี่น้องตอนนี้เขาก็ล้างแล้วเนาะล้างคอกหมูแล้วแล้วเขาก็สิ ใส่เวลาที่เขาสิเกลือเอ้า ถ้วยเขาไปใส่เลย ยาแพงเด้อพี่น้องเอ้ย เขาสิเกลือมันได้ถ้วยนี้เนาะเพราะมันเดิมใหญ่เลย ซิน มันมีหยังหรอก นี่เราสิมาเกลือ หมูน้อยเฮาพี่น้อง ตัวนี้ซุ่มเอามาใหม่ มันบ่ทันใหญ่เนาะอีพอเราก็บ่ทันได้เฮ็ดอันนั้นใส่มัน เฮ็ดขอกหัวอาหาร ส่วนน้ำก็ ยังใส่ซ้ำอยู่ เพราะมันยังน้อยบ่ทันได้รู้จักดูดเนาะ เราก็เลยต้องเอาใส่ซ้ำให้มัน ตัวนั้นบ่กินหัวอาหารได้บ่ตะปน ตัวน้อยนะมันบ่กินหัวอาหารเป็นอิหยัง มันโซ่บ่ มันโซ่บ่จ้ามันจังบ่กิน ซึ่งนี้มันยังพี่อุลุอุลุขึ้น มันขาดน้ำบางหันหั่นบ่ มันในที่หันบ่กินซ้ำเอาหัวอาหารให้ก็บ่กินซ้ำ
ป้า
ตัวนี้สิเป็นหมูงวดซองเฮา ตัวนี้มันอยากจ่อยพี่น้อง แต่มันเป็นหยังหัวอาหารก็บ่ค่อยกิน กินดำเด็กดำน้อยเนาะ มันก็สิบ่อ้วนคือหมูหั้นนะ
ป้า
หลังจากเฮาเกลือแล้วเนาะเฮาก็สิไปนั่นพี่น้อง เฮาสิไปหดบักแตงเฮาเนาะหดบักแตงเสร็จแล้วสิไปตั้งกล้องไว้พี่น้อง มันมีคนถือกล่องให้เนาะพี่น้องเพราะว่าน้องสาวก็ไปหดแตงโมเนาะเปลี่ยนกันพี่น้อง เปลี่ยนหน้าที่กันหั้นนะอันนั้นปั้นหน้าที่กันเนาะแบ่งหน้าที่กันสาวน้อยก็มาหดบักแตงพี่น้องส่วนน้องสาวก็ไปหดแตงโมเนาะ แบบเฮาหดแห้งก็บ่ได้เด้พี่น้องเฮาต้องคอยเนาะเพราะว่า มันสิเฮ็ดให้บักแตงมันเฮามันหักหั้นนะเฮาต้องคอยหด อันนั้นเฮาหดบักแตงแล้วเฮาสิมาหดบักถั่ว ข้างนี้จะเป็นบักแตงอุ้ย เห็นบ่เดี๋ยวนี้โอ้ย ข้างนี้จะเป็นบักแตงไทยกับบักถั่วเนาะพี่น้องเนาะถั่วฟักยาว พ่อใหญ่สีพาเรามาแต่หาปลาแหละพี่น้อง บ่ฮู้ว่าไรหรือบ่ พอไรวะพ่อ ฮะพ่อ ให้ปลาผู้เดียว พี่น้องในตอนนี้สาวน้อยก็คือแล้วเวียกเบิดเด้เนาะ ก็คือเกลือปลาก็แล้วเนาะเกลือปลาล้างคอกหมูเกลือหมูแล้วก็ หดบักแตงหดบักถั่วเนาะพี่น้องแต่ว่าส่วนบักหมูกับน้องสาวเป็นคนหดเนาะแต่สาวน้อยบ่ได้ถ่ายให้นะอันนี้ก็สิเป็นกิจวัตรประจำวันของเฮาเนาะที่เฮาเฮ็ดแต่ละมื้อนะพี่น้องเวลาออกมาหน้าเนาะ
มันหาสิโรคก็โรคแม่จะบ่ได้โรคมัน
ก็สิเฮ็ดแบบนี้พี่น้องทุกเช้าทุกแลงเนาะหดของหดผักนี่แหละพี่น้อง หดเครื่องปลูกเนาะ ตอนนี้ก็สิมื้อเลยเนาะเพราะว่าอันนั้นดี
เพียงตาย
อีพอเราไหลปลามาพี่น้อง พูดหนึ่งเนาะเราใส่เรามาแต่ใส่หม้อก็เลยสิเอาปลาเมื่อขาย อันนี้สิเป็นปลาผูด20,000พี่น้องปลาสกางเนาะกับปลาโจกบ่
กอดเด้อกอดดีๆเด้อ
ปนกันปลาสกางส่วนน้อยสิเป็นปลาสกางตัวเปๆนี่พี่น้องเปๆขาวๆนี่
เป็นยังสิให้เกียร์สิหาคุณ
เฮาก็สิเมื่อขายอยู่บ้านพุ่นเนาะตอนนี้ก็สาวน้อยก็สิจบคลิปเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวน้อยเด้อบ๊ายบาย